สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์เกาหลีทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับอัปเดต patch ประจำสัปดาห์นะ ประจำวันที่ 29 เดือนเมษายน 2563 นะครับ โดยในครั้งนี้เปิดมาก็มีเนื้อเรื่องเล็กน้อยนะ โดยที่แม่นางอาลิสเนี่ยได้ไหว้วานฮายองให้ไปตรวจสอบทะเลทราย ก็ที่ส่งอารากอนไปตรวจสอบนั่นแหละครับ อย่างที่เรารู้กันนะว่าตอนแรกนึกว่าจะมาอาทิตย์นี้ซะอีกนะ ที่เป็นรูปฮายองมิสอเวกหลุดออกมานะแต่ดูจากรูปการน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าแทนนะครับ โดยที่อย่างแน่นอนครับว่าแม่นางอาลิสเนี่ยเธอนั้นชอบสาวน้อยน่ารักแล้วก็สวยงามนะ เพราะฉะนั้นตอนก่อนที่จะจากกันเนี่ยแม่นางอาลิสเนี่ยก็ได้พยายามชวนแม่นางฮายองเดทนะ แต่แม่นางฮายองเนี่ยก็ทำการหนีลี้หนีภัยนะครับ จากแม่นางอาลิสนะ เอาละครับพอเข้าเกมมาอย่างแรกที่เป็นอัปเดตใหญ่จริงๆของอาทิตย์นี้นะครับ นั่นก็คือโหมด Mercenary อันนี้นะ ที่จบซีซั่นแล้วนะครับ โดยที่ถ้าเกิดใครเนี่ยมีตายศอยู่ใน rank ทองแดงกับ rank เงินอันนี้นะ จะโดนปรับกลับไป rank ทองแดงเหมือนเดิมนะครับ ส่วนใครที่อยู่ rank มรกตอันนี้นะ หรืออันที่สูงกว่าก็ตามเนี่ย จะโดนปรับมาอยู่ rank มรกตเหมือนเดิมนะ ก็คือ rank สีเขียววันนี้ครับ ผมเองก็โดนปรับมา rank มรกตเหมือนเดิมนะแล้วก็อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ รายละเอียดในการปรับ patch ผมอธิบายโดยละเอียดไปใน Dev Note ตัวที่ผ่านมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ขอพูดซ้ำนะครับ แต่ว่าที่ผมได้ไปลองมาแล้วในวันนี้นะ ก็คือพอปรับมาเนี่ยผมก็ได้ไปลองเล่นแล้ว ก็ขอพูดว่าต้องทำของเต็มจริงๆนะครับ ถึงจะสามารถใช้เทคนิคสถานะแบบ Infinity ถึงจะผ่านระดับ S ได้เนี่ย ก็เรียกได้ว่าเหมาะสมนะครับส่วนตัวผมเนี่ยทำของเต็มมากๆนะ เลยยังใช้สถานะผ่านระดับ S ได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากผ่านระดับ S แบบใช้สถานะเนี่ย กรุณารบกวนทำของให้มากๆนะครับ เอาใจช่วยนะทำของเยอะๆ แล้วก็มาเล่นผ่านระดับสูงเพื่อเก็บทรัพยากรกันนะ ต่อมาก็เป็นกิจกรรมนะครับ เป็นกิจกรรมของเมย์อันนี้นะ อันใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยนะ เป็นกิจกรรมที่อยู่นานเหมือนกันนะครับ เป็นอาทิตย์เลยนะ อันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับการผจญภัยหมดเลยนะครับ นั่นก็คือเป็นการลงด่านผจญภัยแล้วให้พบเจอเก็บของต่างๆนะครับ โดยที่ถ้าเกิดทำเสร็จครบแล้วเนี่ยก็จะรับแต้มตรงกุญแจข้างบนตรงนี้ไป แล้วก็มากดแลกของตรงข้างล่างนะ โดยที่ quest นี้ต้องผจญภัยอย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถโยนกุญแจฟาร์มแบบขี้เกียจได้นะ ภารกิจก็คือได้รับอุปกรณ์ 10 ครั้ง ได้รับก้อนทอง 10 ครั้ง ได้รับธาตุ 30 ครั้งได้รับสไลด์2ดาวธาตุดิน 70 ครั้ง แล้วก็ธาตุแสง 70 ครั้ง ธาตุไฟ 70 ครั้ง ธาตุมืด 70 ครั้ง แล้วก็สุดท้ายได้รับโซตัวละคร 100 ครั้ง พูดง่ายๆก็คือให้คุณฟาร์มเยอะๆเลยนะ แล้วเดี๋ยวพอของมันตกมาเนี่ย quest มันก็จะขึ้นนะครับ พอเก็บรวมได้หมดแล้วเนี่ยจะได้กุญแจรวมทั้งหมด 280 นะ โดยที่ 280 เนี่ย ถ้าแลกข้างล่างมันก็จะไม่ครบนะครับ ผมก็แนะนำให้แลกของดีๆก่อนนะ นั่นก็คือพวกเครื่องประดับ แล้วก็พวกโซเลือกได้อะไรพวกนี้นะ ต่อมาเป็นภารกิจที่ยังไม่เข้านะครับ ภารกิจที่ยังไม่เข้าเนี่ย อันแรกที่จะเข้ามาก่อนวันที่ 2 ถึงวันที่ 4 อันนี้เนี่ยจะให้เราเล่นโหมด Mercenary เราก็เล่นประจำวันไปนะครับ 2 รอบได้แพ็กสุ่มเครื่องประดับ 10+1 คูณ 1 4 รอบได้แพ็กสุ่มเครื่องประดับ 10+1 คูณ 1 แล้วก็เมื่อครบ 6 รอบก็จะได้ 1 ล้านทองนั่นเอง ส่วนอีกภารกิจที่จะเข้ามาวันที่ 5 เลยนะ จะให้ลงดันท่าประจำวันครั้งหนึ่ง ลงปราสาทกิล1ครั้ง ลงโหมดบอสนันทจร 1 ครั้ง และลง dungeon พิเศษของลักโซ 1 ครั้ง ลง guild war 2 ครั้ง พวกนี้ก็จะได้ของรางวัลตามปกติเลยนะ ก็คือแพ็กสุ่มตัวละคร 10+1 คูณ 1 ท่านุ้งปลดโพเทนคูณ 1 หิน Awake 200 หินตีบุอุปกรณ์มิส Awake 1 อัน และทองอีก 300,000 ก็เรียกง่ายๆว่าลงภารกิจตามปกติไปนะครับ ได้ของเก็บของครบหมดนะ ไม่ได้มีภารกิจอะไรที่ต้องทำเป็นพิเศษนั่นเอง เรียกว่ามาแจก อุปกรณ์และก็ของรางวัลนั่นเองนะครับ คือในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นกิจกรรมพวกวันเด็กของฝั่งเกาหลีเขานะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเทศกาลอะไรของเขาหรือเปล่านะครับ ผมไม่ค่อย แม่นด้วยสิ แต่เอาเป็นว่ามันเป็นเทศกาลวันเด็กของเกาหลีนะ ก็เลยมีกิจกรรมนู่นนั่นนี่มาให้เราเล่นนะ ก็อัปเดตอาทิตย์นี้หมดแค่นี้นะครับ จุดสำคัญน่าจะเป็นการปรับโหมด Mercenary นะ ให้ทุกคนไปลอง test ดูก่อนนะครับ ว่าไหวในระดับไหนนะ ถ้าไม่ไหวเนี่ยก็รีบๆทำของนะครับ ส่วนกิจกรรมเนี่ยเรียกได้ว่าสำหรับใครที่เป็นสายโยนกุญแจอาจจะเซ็งนิดหน่อยนะครับ ที่ต้องฟาร์มนะถึงจะได้กิจกรรมครบ ส่วนอีกกิจกรรมที่จะเข้ามาตอนหลังทั้ง 2 อันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นลงโหมด Mercenary หรือให้ทำภารกิจทั่วไปเนี่ยอย่าลืมไปทำกันนะเพื่อเก็บทรัพยากรนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ อาทิตย์หน้าน้องไฮยองน่าจะเข้าเกมนะครับ น้องไฮยอง Miss Awake นะ เตรียมทรัพยากรมารอ Miss Awake น้องด้วยนะ รวมถึงอัปเดตครั้งนี้ก็เป็นอัปเดตก่อนสิ้นเดือน เพราะฉะนั้นอีกสิ่งหนึ่งที่จะเข้ามานะครับ นั่นก็คือ ร้านค้าอลิสตรงนี้นะ เพียงแต่ในตอนนี้เนี่ยด้วยความที่มันยังไม่ถึงวันนะครับ ก็คือมันน่าจะเข้ามาวันที่1นะ รอมันถึงวันเนี่ยมันก็จะมีของมาขายนะครับ ใครขาดเหลืออะไรก็อย่าลืมไปซื้อกันนะเอาละครับก็ขอจบอัปเดต Seven Knights ประจำอาทิตย์นี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ